ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่างเพชรอยู่กับ Mazda BT 50 นะครับ เป็น Mazda BT 50 ตัวแรกนะครับ คือลูกค้ามาให้ช่างเพชรเช็คตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ พอดีช่างเพชรงานเยอะนะครับ วันนี้ลูกค้ากลับมาให้ช่างเพชรแก้ไขให้นะครับ ซึ่งช่างเพชรประเมินอาการให้ลูกค้านะครับ ตอนแรกก็คือเขาไปเช็คกันแล้วครับว่าความเย็นมีแต่ว่าลมเบานะครับ ช่างเพชรแจ้งลูกค้าไปว่า น่าจะตู้แอร์ตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเหมือนกับที่ช่างเพชรพูดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับผม Mazda BT 50 นะครับ วันนี้มาด้วยอาการแอร์เย็นสู้แดดไม่ได้นะครับ ก็ ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดเครื่องยนต์นะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ สารทำเย็นมีนะครับ ก็น่าจะเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวเราไปติดเครื่องดูครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงครับทำไมลูกค้าถึงมาให้ช่างเพชรแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเรามาติดเครื่องยนต์ดูนะครับ กับ Mazda BT 50 นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรติดเครื่องก่อนนะครับ รุ่นนี้ มีเผาหัวนะครับ นิดนึง โอเค นี่นะครับ มีความเย็นนะครับ มีความเย็น แต่ลม ไม่ออกนะครับ ได้ยินแต่เสียงพัดลม ลมเบานะครับ เปิดเบอร์4นะครับ ลมนิดเดียวนะครับ ได้ยินแต่เสียงพัดลม ความเย็นมีเล็กน้อยนะครับ ก็ ถ้ากลางคืนตอนเช้าได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันมีแดดจัดๆน่าจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะครับ ก็ ฝั่ง low อยู่ที่ประมาณ 30 PSI นะครับฝั่ง high อยู่ที่ 200 PSI นะครับ สารความเย็นน่าจะขาดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูท่อกันครับ ท่อมีความเย็นนะครับ ท่อมีความเย็น ข้างในมีความเย็นนะครับ ก็ตอนก่อนที่จะทำนะครับ น้ำยาน่าจะขาดไปประมาณ 15 20 15ถึง20%นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะรื้อตู้มา ดูครับว่าจะตันจริงเหมือนที่ช่างเพชรพูดหรือเปล่านะครับ ว่าช่างเพชร ไป ส่องดูอะไรมาก่อนหรือเปล่าไม่ได้ส่องนะครับ ก็ดูจากอาการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะว่าจะตันจริงไม่จริงนะครับกับ Mazda BT 50 คันนี้ครับผม Mazda BT 50 นะครับ ช่างเพชรก็รื้อตู้แอร์ออกมาแล้วนะครับ เร็วเหมือนโกหกนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ ก็ถือว่า ตันอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ตันมากนะครับ แต่ทำไมล่ะลมถึงไม่ออกนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูนะครับนี่ครับด้านในนะครับ ถ้าเราไม่ล้างก็มีโอกาสที่จะน้ำ ไม่ออกนะครับ ฝุ่นเริ่มลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นกันไหมครับ ฝุ่นนะครับในตู้แอร์หรือ evaporator นะครับแล้วแต่ช่างจะเรียกกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ตันประมาณ 40% นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับ ปกติจะมีโฟมนะครับ โฟมรอบตู้แอร์นะครับ แต่ว่าหายไปนะครับ มีบางส่วนนะครับ บางส่วนยังอยู่นะครับ บางส่วนก็หายไปนะครับ ซึ่ง จะทำให้ลม ไม่แรงนะครับ มันจะรั่วออกด้านข้างขอบตู้แอร์นะครับนี่ครับ ฝุ่นนะครับ ก็ สมควรที่จะล้างนะครับ ปีละครั้งนะครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องรอให้มันไม่เย็นนะครับ ถ้าต้องการให้แอร์มี ทำงานเต็มประสิทธิภาพมีความเย็นสู้แดดได้นะครับ ก็แนะนำให้ล้างทำความสะอาดตู้แอร์ปีละครั้งนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ไม่ต้องรอให้มันไม่เย็นนะครับ เหมือนเคสนี้นะครับ ก็คือช่างเพชรก็จะบอกลูกค้านะครับ หรือว่าถ้าช่างเพชรลืมนะครับ ลืมพูดไป มาดูคลิปนี้นะครับ ก็ช่างเพชรจะแนะนำนะครับ ในทุกคลิปเลยนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ ก็ ให้นำรถเข้ามา ล้างตู้แอร์ปีละครั้งนะครับ ยกเว้นกรณีที่ดูแลความสะอาดดีนะครับ ก็ 2 ปีก็ได้นะครับ กรณีที่ดูดฝุ่นบ่อยๆนะครับ หรือรักษาความสะอาดได้ดีนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราใช้อย่างเดียวนะครับ ก็แนะนำปีละครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรจะล้างทำความสะอาด evaporator นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะติดโฟมให้นะครับ พวกขอบตู้ติดให้ใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งครับผม
หลังจากช่างเพชรทำความสะอาด evaporator นะครับ ตอนนี้ก็สะอาดเหมือนใหม่นะครับ เนี่ย ดูสภาพได้นะครับ เนี่ย นะครับ ฝุ่นไม่มีนะครับ เนี่ย สะอาดจิ๊บเลยนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับผม ทั้งสองด้านนะครับ ก็ ติดโฟมให้ใหม่ด้วยนะครับ นี่เพื่อให้ลม ไม่รั่วซึมออกจากขอบด้านข้างนะครับนี่ครับ ติดทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นโฟมใหม่นะครับ แน่นอนว่าเย็นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบหลังจากทำเสร็จนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยดูดีขึ้นใช่ไหมครับ เนี่ยตามขอบนะครับ ติดให้แต่ก่อนไม่มีนะครับ อันไหนไม่ดีก็ติดให้แก้ไขให้นะครับ นี่ครับตามสภาพนะครับ ก็มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ วันนี้ก็ตู้ตันนะครับ อย่างมากนะครับ อย่างที่เห็นก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่ แต่ว่าก็ตันมีมิกกี้ด้วยนะครับ ใน blower แต่ว่าช่างเพชรไม่ได้ให้ดูนะครับ นี่สภาพนะครับ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ประกอบเสร็จเลยแล้วกันครับผม
Mazda BT 50 นะครับ หลังจากช่างเพชรประกอบ evaporator หรือตู้แอร์นะครับทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สารทำความเย็นเติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เต็มระบบนะครับ แต่ว่าฝั่ง low ค่อนข้างต่ำไม่ใช่ว่าวาล์วตันนะครับ คือ ข้างในน่าจะเริ่มเย็นแล้วนะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ 200 psi นะครับ เกนิ่งนะครับ คอมเพรสเซอร์ยังมีกำลังอัดดีนะครับ ฝั่ง low ก็ถือว่า ต่ำกว่า 30 psi นะครับ ข้างในน่าจะอุณหภูมิต่ำกว่า 10 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับ หลังจาก ทำความสะอาด evaporator ใหม่นะครับ หรือตู้แอร์ใหม่นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบความเย็นกันด้านในกันครับ ว่าจะกลับมาเย็นฉ่ำ หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนแรกลูกค้าบอกว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะ พาทดสอบด้านในกันครับ หลังจากแก้ไขเสร็จครับผม Mazda BT 50 นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรอยู่ในห้องโดยสารเรียบร้อยนะครับ ช่างเพชรจะไปเร็วๆนะครับ จะเร่งเครื่องช่วยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อด้วย Vios 03 คันนั้นนะครับ มาด้วยการ เสียงดังแล้วก็แอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันอีกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับ ก็อุณหภูมินะครับ ตอนนี้ช่างเพชรจะขอเร่งเครื่องนะครับ จะไปแบบเร็วๆนะครับ เราจะมาดูอุณหภูมิต่ำสุดนะครับของBT 50 คันนี้ครับว่าจะลดลงได้เท่าไหร่นะครับ ต่ำสุด เปิดพัดลมเบอร์2นะครับ ความเย็นเย็นสุดนะครับ รองแอร์ต้องเย็นสุดนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่รู้เรื่องนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่ทำได้นะครับ ในช่องลมนะครับ ก็อยู่ที่ 7.3 องศานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะลดลงไปได้เท่าไหร่นะครับ ต่ำสุดนะครับ ก็คือถ้าต่ำกว่า 10 ลงมา ยังไงก็สู้แดดได้สบายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ เวลาขับ อย่าลืมเปิดเทอร์โมขึ้น ถ้าแอร์ไม่เย็นนะครับ ไม่ใช่ว่าแอร์ไม่เย็นก็จะเอาอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ต้องเปิดขึ้นนะครับ เวลาแดดจะจัดนะครับ 6.9 นะครับ เดี๋ยวจะลองแบบเย็นสุดให้ดูนะครับ ว่า จะลงไปได้เท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมแอร์ครับผม 6.7 ตอนนี้อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ บริเวณ กระจกหน้านะครับ อยู่ที่ 24.5 องศานะครับ ก็ถ้าเรา warm ไปอีกสักพักน่าจะลงต่ำกว่านั้นนะครับ น่าจะ 7.6 นะครับเมื่อกี้ต่ำสุด คอมเพรสเซอร์น่าจะตัดแล้วนะครับ 7.3 นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ 6 เท่าไหร่เมื่อกี้นะครับจำไม่ได้นะครับ ช่างเพชรมัวแต่พูดนะครับ รถวิ่งมาที่ ไม่เยอะนะครับ แค่ 390,000 เองนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ 7.3 ลงได้อีกหรือเปล่า 7.0 นะครับ น่าจะ 6 จุดเท่าไหร่เมื่อกี้ 6 แน่นอนครับเมื่อกี้ 6.9 นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ 6.5 6.5 6.3 ครับอย่าลงไปต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าลงไปต่ำกว่านี้อันตรายครับ มีโอกาสเป็นน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าถ้า 6 หน้าคอยล์เย็นแน่นอนต้องประมาณ 1 ครับ โอ้โห ยังลงไปอีกนะครับ 6.0 อย่าลงไปมากกว่านี้นะ หยุดที่ 6.0 5.8 5.8 ถือว่าเย็นกว่าวีโก้ช่างเพชรนะครับวีโก้ช่างเพชรช่องลมอยู่ที่ 8.5 นะครับ 5.6 ถ้าเย็นมากกว่านี้เป็นน้ำแข็งนะครับ เป็นน้ำแข็งมันจะไม่เย็นนะครับ ลมจะไม่ออกนะครับ 5.9 ถ้าอุณหภูมิพุ่งขึ้นแสดงว่าคอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ อย่างโชคดีที่มันตัดนะครับ กลัวถ้าไม่ตัดมางานงอกนะครับ ช่างเพชรได้รื้อแก้ไขใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วครับคอมเพรสเซอร์ ตัดที่ 5.9 หรือเปล่าครับเมื่อกี้ โอเคครับ คลิปนี้ช่างเพชรก็จะไปแบบเร็วนะครับ ตรวจสอบความเย็นถือว่าผ่านใช้งานได้นะครับ ลูกค้า เวลาแอร์ไม่เย็นก็ให้เปิด thermo ขึ้นนะครับ อย่าลืมไม่ใช่แอร์ไม่เย็นจะเปิดแต่พัดลมอย่างนี้เร่งพัดลมใส่อืดอย่างนี้ครับ มันก็ไม่เย็นนะครับ ถ้ากรณี thermo เราไม่เอาขึ้นเวลาแดดจะจัดนะครับ กรณีเปิดสุดไม่เป็นไรนะครับ ยกเว้นว่าถ้าเราเปิดกระจกวิ่งไงนั้นคอมพังครับ แต่ถ้าเราปิดกระจกเนี่ยเวลาอุณหภูมิมันได้มันทำงานไม่ถึงนาทีนะครับ แป๊บเดียวก็ตัดนะครับ ถ้าอุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ตัวแล้วนะครับ มันก็จะทำงานหนักเฉพาะประมาณ 20 นาทีแรกนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ทำงานเหมือนกับเราเปิดครึ่งนะครับพออุณหภูมิมันอยู่ตัวก็คือประมาณ 3-40 วินาทีก็ตัดการทำงานครับ เพราะว่าเนี่ยดูแล้วคอมน่าจะยังโอเคนะครับ ความเย็นเย็นถือว่าเย็นเร็วมากนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิในห้องโดยสารก็อยู่ที่ 22.9 นะครับนี่ครับเปิด พัดลมเบอร์ 3 นะครับ สรุปนะครับหลังจากเราทำการล้างทำความสะอาด evaporator แล้วก็ติดพวกโฟมใหม่นะครับแอร์กลับมาเย็นฉ่ำนะครับนี่ยืนยันให้ลูกค้านะครับ ก็ใครที่มาดูคลิปนี้นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆกับรถอื่นๆรถอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับสำหรับ วันนี้ก็ลาไปด้วยBT 50 คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราต่อกันด้วย วีออสนะครับ Vios 03 มาด้วยการแอร์ไม่เย็นคันนั้นนะครับ ติดตามชมกันได้นะว่าคันนั้นจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ส่วนคันนี้ ก็กลับมาเย็นฉ่ำนะครับ ช่างเพชรก็ลาไปด้วย มาด้า BT 50 คันนี้นะครับผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ